เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอ
ละครสองทุ่มตอน สรันวุฒิโตโต้ลอยกระทงหกสี่
สราญวุฒิสรันเปรตระเหตุหนี จากเพื่อไทยกลายเป็นผีไม่มีศาล หลังโดนขับพ้นสภาพโดนประจานพรพิมลเพื่อนหน้าหวานก็เชิญชวนว่าไอ้วุฒิมึงมานี่มากับกูอนุตีนไอ้เสี่ยหนูตีนหอมหวนมันเชิญกูไปอยู่ด้วยฝั่งท่านชวนหนีฝ่ายค้านไปร่วมกวนอีตูบควายสราญวุฒิสะบัดร้อนสะบัดหนาวเอาไงดีเรื่องข่าวข่าวยามฉิบหายไปเป็นหางราชสีห์ก็น่าอายเป็นหัวหมาได้เฉิดฉายท่าจะดีว่าแล้วก็ลอยไปสิงพรรคเพื่อชาติชาติหน้าไงออกประกาศอวดศักดิ์ศรีว่าเราได้หัวหน้าพรรคร่วมพิธีคือบักวุฒิหน้าตาดีมีหนวดงามแอดโดดเตะพรรคเพื่อชาติกับเพื่อไทยสนิทแนบหฤทัยห้ามเหยียดหยามโอ้ยปู่แอดนอมินีที่เดินตามก็รู้อยู่ผมแค่พล่ามตามอารมณ์อย่างน้อยๆก็ยังแอบรักษาหน้า ไม่หอบผ้าหาเสียหนูให้เสียโฉมยังเป็นพรรคฝ่ายค้านอยู่นะคุณโยมส่วนเพื่อนสาวไปชื่นชมรัฐบาลเกิดกระแสการถ่ายเลือดการย้ายฝั่งหมอคนหนึ่งชื่อไม่ดังเกลียดทหารขอย้ายด่วนจากฝั่งตูบเลิกร่วมงานกลับเพื่อไทยขอประสานรอยร้าวคืนการย้ายข้างนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติโน่นโตโต้ยังลาขาดบอกสุดฝืนคดีเยอะพันเต็มตัวไร้ที่ยืนเข้าออกศาลยากจะฟื้นปืนรอบกายติดเข็มกลัดของท่านชายสี่พระองค์ลูกชายหอยก็องค์ลงทนไม่ได้ห้ามติดรูปพวกเรานะเรากลัวตายพ่อหอยหลอดเกลียดลูกชายอย่าใส่เลยคุณโตโต้ก็เลยถอดเข็มกลัดออกจำได้ไหมคนเมืองนอกทำเมินเฉยกลัวโดนพาดกลัวโดนพิงเป็นจำเลยขอเป็นพวกคนไทยเฉยขอเป็นกลางกลุ่มไอลอเพื่อนไอติมแถลงข่าวเหล่าแกนนำคดียาวโดนทิ้งขว้างติดคุกไปไร้กำหนดทรัพย์เริ่มจางบ้างตกงานเรือนก็รังไร้ผู้นำมันมีแผนมีแพทเทิร์นการจับปรับขุดหลุมรอแล้วคว้าหมับไม่พูดพร่ำแยกดินแดงเป็นบทเรียนพึงจดจำว่าเมืองนี้ความชอบธรรมมันไม่มี ยุทธการตาต่อตาฟันต่อฟัน เหล่าคอฝอเอาตีนยันไล่ขยี้ตามคำสั่งพระบิดาผู้ติดกี นั่งรถแหวกประชาชีที่ชุมนุม ส่วนอีนุ้ยก็โบกมือยิ้มระรื่น กระจกใสป้องกันปืนคนยิงซุ่ม แหวกเข้าม็อบมาท้าทายคนล้อมรุม เปิดสัญญาณว่ากูทุ่มมึงแน่นอน บัญชาการศาลพระภูมิทั่วประเทศ ฝูงตำรวจคอยสังเกตคอยสั่งสอน ใช้กฎหมายจับให้หมดไม่อวยพร เหล่าแกนนำจับไปก่อนยัดคดี แค่ครอปท็อปใส่มาเย้ยร้านลูกหญิง มีสายรุ้งมาติติงหยามศักดิ์ศรี ร้านแฟชั่นพารากอนดงผู้ดี แค้นสุมอกวันวลีศรีกลา คุณพ่อขาลูกเสียใจรับไม่ได้ จับสายรุ้งและเพื่อนชายไปลากขา พวกตำรวจกราบสามทีแล้วทูลลา ออกหมายจับลากรุ้งมาเพื่อลงทัณฑ์ ไมนอริตี้ชนกลุ่มน้อยคนเห็นต่าง ชายหอยสั่งให้กวาดล้างห้ามสังสรรค์ บรรยากาศก็อึมครึมไร้แสงจันทร์ คืนเดือนดับนานหลายวันขวัญกระจาย กูนั่งหงอยอยากพบหมอโรคซึมเศร้า เป็นกบฏโทษไม่เบารัฐผลักไส ฝั่งเมกันแอบมองอยู่คงเข้าใจ ดอดเข้าพบหัวหน้าควายจันโอชา ประนามด่าแบบอ้อมอ้อมไม่โอเค ตบไอ้ตูบไอ้ตาเหล่สันดานหมา ว่าละเมิดสิทธิเสรีปวงประชา แถมจับมือไปคบค้ามินอ่องลาย ซี ไอ เอ เพนตาก้อนทำเนียบขาว คุมระบบข้อมูลข่าวความเคลื่อนไหว โน่นเฟซบุ๊กผลิตที่แดนอะไร แม้เมืองจีนยังเมินใส่ไม่ให้มี เพราะเขารู้ว่าหากปล่อยให้เฟซบุ๊กบุกเมืองจีนก็โดนรุกไปทุกที่ Information คือสินค้าราคาดี ไอ้ตูบควายรู้ไหมนี่เรื่องสำคัญ คนในวังถึงห้ามเล่นโชว์เฟซบุ๊ก เสือกโพสต์รูปก็เข้าคุกไปสวรรค์ แม้หมอหยองเฟซโดนปิดโดนกีดกัน ล็อกข้อมูลแผนป้องกันลิงพระวงศ์ ไอ้หน้าโง่ควายทะเลลืมปิดเม้น คนรุมด่าตูบโดนเส้นเละเป็นผง ส่วนแอดมินคงตกงานออกจากวง ปล่อยไอ้ตูบให้นั่งงงเอ๋อข้ามวัน ปันคดีหากมีมากเหมือนมีหนี้ เสียแต่เงินแสงริบหรี่ชักไม่ขัน วิษณุมันรู้ดีต้องรู้ทัน อานนท์รู้ยอมโดนหั่นยอมพลีกาย ยามที่กูนอนบนเตียงอันอ่อนอุ่น รู้สึกผิดต่อบุญคุณจนร้องไห้ สงสารนนท์สงสารกวินลูกผู้ชาย เสียสละถวายกายเพื่อความจริง ข้ามความกลัวและตัวตนและความสุขรู้ว่าเสี่ยงก็ยอมทุกข์ไม่อยู่นิ่งเคสอากงสะเทือนใจไร้ที่พิงอานนท์รู้ต้องสู้ลิงทับวานอนสู้องค์รามผู้เป็นเทพอวตารฝั่งตรงข้ามรับบทมารโดนขย้อนส่วนสลิ่มนั่งดูโขนฆ่าตัดตอนด่าสามกลีบทุบด้วยค้อนสมควรตายคอมมิวนิสต์ถ้าไม่ผิดว่าจังสั้นปราบกบฏเอามีดฟันให้หล่นหายคือแนวคิดอนุรักษ์ป้ององค์ชายขนมปังต้องเฉิดฉายป้ายต่อไป ป้ายรถเมล์เบอร์สิบเอ็ดต้องมีต่อกองทัพลิงห้ามทดท้อแผ่ขยายในโรงเรียนสอนหลักสูตรลูกเสือไทยผนวกรวมโคกหนองในให้ท่องจำ ส่วนเด็กเล็กอนุบาลต้องรักพ่อระบายสีร้องเพลงต่อทุกเช้าค่ำนี่คือโลกแห่งความจริงขาวเป็นดำแท้คือพระสำนวนล้ำนั้นเรื่องจริงเวลานี้ให้หัดมองทั้งสองฝั่งประเมินด้วยเรื่องกำลังเห็นน้ำนิ่งแต่ใต้น้ำลึกและวนต้องประวิงถอยเพื่อรุกอย่ามัววิ่งไม่ระวังโหนทำนายว่าจะเกิดรัฐประหารเก้าเต็มสิบเขียนกระดานดูเข้มขลังจากนี้ไปอีกสามเดือนหมดสตังค์ท้องพระคลังลิงบัลลังก์เอาไปครองเวฟที่ห้าโรคระบาดยังลามต่อเข้าหน้าหนาวเตรียมพบหมอพระยมจ้องฉีดวัคซีนเข็มที่ศูนย์เพราะมัวจองโมเดอร์นาลอยละล่องในสายลมแม่กูไงรอยานานเพราะกลัวแพ้รอรอรอจนท้อแท้ระบบล่มหมอชนะแม่กูแพ้นอนระทมโมเดอร์นาเสือกลอยจมแบบกระทงกระทงสวยคนไปลอยไล่เสนียดปล่อยลงน้ำโดนบังเบียดจากไอ้โม่งแค่สามวิโผล่มาแล้วไอ้ขี้โกง หาเหรียญเงินคนยืนงงกระทงกูเทศกาลงานขยะทิ้งแม่น้ำบอกเคารพคงคางามจัดสรูกระทงน้ำแข็งกูทำเองตามคุณครูละลายน้ำไม่ลอยฟูเหมือนบางคนแถมยังลอยในอ่างน้ำลอยในบ้านโรคระบาดอีสานขวานมีทุกหนลอยในบ้านไร้ขยะไร้ฝูงชนขอขมาในบัดดลได้เหมือนกันส่วนไอ้ป้อมไม่ได้ลอยข้างไอ้ตูบกลัวกลิ้งตกทะเลสูบไม่สุขสันต์กระย่องกระแย่งกูอยู่ใกล้เอาตีนยันให้ตกน้ำไปพร้อมห่านอย่ากลับมา กลอนตอนนี้มาแบบใหม่ไร้ปู่แอดจ้างสิริส่งเสียงแผดส่งภาษาใช้ เอ ไอ ดิจิตอลเปล่งวาจาปู่แอดเซ็งอ้าวไอหมาแย่งงานกู
จบตอนสรันวุฒิโตโต้ลอยกระทง หกสี่ คิดเขียนฟาดพิฆาตโดย
No copyright sounds F C M V and lyrics.